สวัสดีค่ะ สบายดี วันนี้นะคะก็เป็นวันปีใหม่นะคะวันนี้เจนก็ได้มีโอกาสนะคะที่มาแจกของเอ่อให้ยามในหมู่บ้านนะคะ ปกติอาก็จะมาแจกทุกปี แต่ว่าปีนี้อาอาบอกว่าลองมาเออลองมาแจกของให้ของแก่แบบว่าเอ่อให้ยามให้แม่บ้านอะไรประมาณนี้แต่ว่าคุณอามอก็ให้ทุกปีอยู่แล้ว แต่ปีนี้นะคะเจนก็มีโอกาสได้มาให้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าปกติที่อยู่ที่ลาวก็แบบว่ามีแต่ไปทำบุญวันปีใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำบุญที่ประเทศไทยก็คือการแจกของให้ยามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเพราะว่าอามอก็จะสอนเจนว่าต้องแบบให้รู้จักการให้แบ่งปันถึงเราอาจจะไม่ได้รวยค่ะ แต่ว่าเออเราก็ให้เท่าที่เราให้ได้นะคะเดี๋ยววันนี้ไปดูบรรยากาศนะคะ ในการแจกของในวันนี้เตรียมมาแล้วนะคะให้เอาเอาเอาเป็นอะไรก่อนค่ะ
อาเจนถือไหวไหม ไม่น่าจะไหวเดี๋ยวแอมบอกจะถือตะกร้าช่วยเอาวางไว้ก่อน
น่าน่า อ๋อ โอเค นี่
นะดูของ นี่โหนี่มีอะไรบ้างเนี่ย
มี
นี่ขนมที่ตัวเองชอบกิน
<laughs> มีขนมนะคะ แล้วก็มี เอ็มร้อย แล้วก็มีพวกมาม่า ขนมขบเคี้ยวนะคะ เล็กๆน้อยๆให้กันในวันปีใหม่นะคะ ถึงอาจจะเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคือเราก็สุขใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะเอ่อปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะ เป็นเทศกาลต่างๆ อามอก็จะบอกเจนตลอดว่าแบบสิ่งไหนที่เราพอที่จะให้ได้เราก็ให้ค่ะ แบบสอนเจนดีมาก ให้ตลอดค่ะ ไม่ว่าจะไปไหนทำบุญนู่นนี่นั่นก็คือให้
ที่ช่วย
โอเคป่ะโอเค อันนี้จะเป็นยามหน้าหมู่บ้านนะคะ <laughs> ป่ะ อึบ
เมื่อกี้อ่ะเราอ่ะก็เพิ่งมาขอทรายพี่เขาไป
ใช่ เอาเอาทรายไปถม ถมบ้านเราไปมักไปถมบ้านอ๋อเดี๋ยวเราจะเดินไปให้เอ่อพี่รักษาความปลอดภัยนะคะ ยามนะคะ เราซื้อมาในวันนี้ก็คือเหมือนมี เอ็มร้อยแล้วก็มาม่านะคะ คือแบบว่าเหมือนพี่เขาก็ต้องอยู่ดึกแล้วก็เห็นขวด เอ็มร้อยแบบอยู่ในนั้นด้วยเขาน่าจะแบบกินกันบ่อยก็เลยแบบโอเค ซื้ออันนี้มาให้น่าจะพวกมาม่าอะไรเงี้ยมันก็เออเป็นของกินง่ายๆ ต้มน้ำร้อนแล้วก็กินได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
เข้าทางไหนคะ
นี่เราเดินไปเลยดูรถหน่อยก่อนนะ ไปที่ป้อมไหม
ไปไปตรงนี้ได้ไหมคะ
มีใครอยู่บ้าง
มีใครอยู่บ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เอาของมาให้ค่ะเรา
พี่หัวหน้าอยู่ไหนอะให้มารับมอบด้วย
ขอบคุณมากเลยครับ
ขออนุญาตนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพี่หัวหน้าใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ ครบน่าจะครบแล้วใช่ไหมคะ มีสิบเอ็ดคนแต่ว่ากะกะกลางวันมีหกใช่ไหมคะ โอเคแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ
เช่นกันครับ
สวัสดีปีใหม่นะค
ครับสวัสดีปี
เอ็ม
ะ
ใหม่ผม
ร้อยอ่ะมีเอ็มร้อยชอบกินเอ็
ขอให้
ขอบคุณมากมากครับ
มร้อยเลยเอามาให้
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เขารู้ด้วย เดี๋ยวทำงานอยู่นะ
ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอครับ นึกว่าถ่ายวิดีโอจะบอกว่าคุณรู้บ้านใจดีมากเลย
<laughs>
นะครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับ
ครบทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
อยู่อยู่ข้างหลังคนนึงครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีเวลามาก็มอบที่
อ๋อก็ฝาก
อ๋อ
นี่เลยครับ
ไปให้แล้วกันค่ะ
อ๋อ
ได้ยิน
เดี๋ยว
นี่ค่ะ
แล้วมอบไป
ผมมอบให้กะคืน
นี่ค่ะ
จัดไปให้ครบทุกคนแล้ว
ครับ
ค่
นะ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณครับ เช่นกันครับ ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ
เป็นไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ เพราะว่าหนูก็แบบโหนานๆอ่านจนอยู่ที่เราก็นานๆทำทีนะคะ แต่ว่ามาอยู่กับอามอกนี้แบบได้ให้คนเยอะมากค่ะแบบดีใจแล้วก็เห็นเขารับแล้วเขามีความสุขแล้วอวยพรมาหาเราเราก็รู้สึกแบบดีใจยิ้มไม่หุบเลย <laughs> ดีใจค่ะ พี่เขาน่ารักมากๆเลย
อืม
ถึงเขาจะ เอ่อเป็นรปภเราก็ให้เขาเนาะเท่าที่เราจะให้เขาได้อย่างเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ เราอาจจะไม่ได้รวย
ให้ครบทุกคน
แต่ว่า เราก็พอที่จะให้ได้เล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้
เผื่อเขาหิวก็กินได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
จริงๆเป็นขนมที่เราชอบกินกันทั้งนั้นแหละ
<laughs>
แล้วคิดว่ายามก็น่าจะชอบ
ใช่ค่ะ
ก็เลยเอามาให้
อาเจนคือแบบเป็นใจบุญแล้วก็สอนเจนดี มีแต่สิ่งดีๆนะคะ รู้จักแบ่งปัน ให้ในสิ่งที่เราพอจะให้ได้ เราอาจจะไม่ได้รวยค่ะ แต่ว่าเราก็ ให้เท่าที่เราให้ได้อะเนาะ
อ่ะอวยพรปีใหม่คนในช่อง Mok Warunphat หน่อย มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาเม็ดออกเอาแมสออก
ค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ เจนก็ขออวยพรให้ ลุงป้าน้าอาแล้วก็พี่ๆทุกคนในช่อง Mok Warunphat ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะปราศจากสิ่งร้ายๆนะคะ ทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมคำมุ่งมา่ปรารถนาทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สบายดีปีใหม่เด้อ